สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะครับวันนี้หมอเก่งมาประชุมที่อุบลนะครับ ที่โรงแรมนาถศิริจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หมอเก่งพาเดินดูบรรยากาศรอบ โรงแรมนะครับเผื่อได้เป็นไอเดียในการจัดสวนนะครับ ตามหมอเก่งมาเลยนะครับพอได้นั่งนะครับ
ชิงช้าก็
พอได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ที่โรงแรม นาถศิรินะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวหมอเก่งเอาไปเลียนแบบ ไปทำที่สวนหมอเก่ง Channel ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ถึงแม้แดดจะร้อนแต่ว่าก็ได้บรรยากาศของสวน ในเมืองนะครับ พื้นที่เล็กๆเราก็ทำได้นะครับ สวนตรงนี้ครับใหญ่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ไปทำที่สวน ของเราหรือว่าพื้นที่รอบบ้านก็ได้ครับ พื้นที่เล็กๆแบบนี้ครับ พอได้ไอเดียดีนะครับบรรยากาศหมอเก่งก็นั่งเล่นชิงช้า พักเที่ยงดูบรรยากาศนะครับแล้วรอประชุมอีกตอนบ่ายนะครับ นี่ฮะเสาชิงช้าโอ้สามอันเลยนะครับ ชิงช้าตรงนี้ครับ พอได้ไอเดียดีนะครับ พื้นที่ สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยครับเป็นระแนง เหล็กนะครับ ทาสีแดงนะครับ สวยงามเลยนะครับร่มรื่นนะครับ พื้นที่น้อยๆนี่ก็ ทำได้อย่างดูดีเลยนะครับ หมอเก่งก็พอได้ไอเดียในการทำ เสาชิงช้านะครับ ในการจัดสวนนะครับ ลักษณะของเสาของโรงแรม ก็ตั้งเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีชิงช้าให้นั่งด้วยนะครับ มีต้นไม้อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ถ้าเรากลายเป็นต้นมังคุดแล้วครับต้นนี้น่าจะสวยมากเลยนะครับ แต่หมอเก่งไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรนะครับ น่าจะเป็นต้นไม้ที่ประดับนะครับ เห็นไหมครับ มีชิงช้าใหญ่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นเหล็กทาสีแดงแบบนี้นะครับ บรรยากาศพอได้ไอเดีย ไปทำที่สวนของหมอเก่ง Channel นะฮะ นี่ครับตามหมอเก่งมาเลยครับ มาดูเรื่อยๆเลยนะครับ พอได้ไอเดียนะครับ นี่ครับชิงช้าเดี่ยวนะครับ ต้นไม้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างบนก็ทำเป็นซุ้มเหล็กระแนงนะครับ ทาสีแดงสีสันสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ ร่มรื่นดีนะครับ ใช้พื้นที่น้อยแล้วก็พอได้ไอเดียนะ
ต้น ครับ
น่าจะเป็นต้นมะนาวนะครับนี่ฮะถ้าสวนหมอเก่งก็จะกลายเป็นต้นส้มโอนะครับปลูกบรรยากาศแถวสวนนะครับ แล้วก็มี ต้นไม้ตรงแถวนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศก็ดูร่มรื่นดีเลยนะ
ก็เป็นครับ
ไม้ดัดนะครับต้นไม้ดัดก็ดูสวยงามดีนะครับ จัดสวนเป็น หินนะครับ ตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ นี่ครับลาน เดินตรงนี้นะครับ มีไม้ดัดตรงนี้ด้วยนะหูกวางด่างด้วยนะครับ
ต้นครับ
ใช่หูกวางไหมครับ ต้นกระจงไหมครับ ต้นกระจงใบด่างด้วยนะครับ ตรงนี้ครับมุมนี้ฮะบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลยนะฮะ ตรงนี้ครับหูกวาง ต้นหูกระจงด่างนะครับ สีด่างๆแบบนี้ครับปกติหมอเก่งเห็นแต่สีเขียวนะครับ บรรยากาศเหมือนไปอยู่ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามนะครับ ที่โรงแรมนาถศิริจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ